สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องลักษณะของคำมาตรากอกากันนะคะคำในมาตรากอกา มีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ นะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอ เป็นสื่อการเรียน ในมาตรากอกากันนะคะ
มาตรากอกา หรือแม่กอกาหมายถึง คำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ประกอบด้วยพยัญชนะต้น สระ และวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ที่ต้องมี ครบ 100% ก็คือพยัญชนะต้นกับสระนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ คำแรกคำว่าเต่าค่ะ คำว่าเต่าพยัญชนะต้นก็คือ ตอเต่านะคะ สระก็คือสระเอา แล้วก็วรรณยุกต์ก็คือไม้เอกนั่นเอง นี่คือเต่าของเรานะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างที่สองนะคะคำว่าเวลา เวลา เอาคำว่าเวก่อนนะคะคำว่าเววอแหวนก็คือพยัญชนะต้นสระเอเป็นสระนะคะ อันนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ หรือจะเรียกว่าวรรณยุกต์สามัญก็ได้ค่ะ ต่อไปคำว่าลา ลอลิงเป็นพยัญชนะต้นแล้วก็สระอาเป็นสระนะคะ เวลาทุกคนมีเวลาหมดเลยค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปค่ะคำว่าทะเลนะคะทะทอทหารเป็นพยัญชนะต้นแล้วก็สระ อะเป็นสระนะคะคำว่าเลลอลิงเป็นพยัญชนะต้นแล้วก็สระเอเป็นสระนะคะนี่คือรูปตัวอย่างทะเลค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปคำว่าปลา ปลออาปลาปอปลาลอลิงเป็นพยัญชนะต้นนะคะทำไมมีลอลิงด้วยเพราะลอลิงเป็นคำควบกล้ำค่ะเด็กๆคำควบกล้ำรวมอยู่ในพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็สระอาเป็นสระค่ะโอ้มีปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปคำว่าไก่ค่ะไก่สระไอเป็นสระค่ะกอไก่เป็นพยัญชนะต้นแล้วก็ไม้เอกเป็นวรรณยุกต์ค่ะอันนี้ครบเลยนะคะตัวอย่างไก่เอกอีเอกเอกนะคะ ต่อไปเป็นคำศัพท์ที่ควรรู้ค่ะเด็กๆคำศัพท์เกี่ยวกับมาตรากอกานะคะคำแรกมาดูกันค่ะคำว่าสีดำสีดำสออีสีดออำดำไม่มีตัวสะกดนะคะแสดงว่าอยู่มาตรากอกาค่ะ คำที่สองคำว่าจำปา คำว่าจำปาไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะสระอำสระอาไม่มีตัวสะกดเลยนะคะแสดงว่าอยู่มาตรากอกาเช่นเดียวกันค่ะ คำที่สามหมูป่า คำที่สี่เสือดำ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะคำว่าน้ำใจไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกันอยู่มาตรากอกาค่ะ ไรนาไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกันค่ะ ป่าไม้ก็ไม่มีตัวสะกดค่ะและคำสุดท้ายคำว่าหน้าที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ
ค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดในหน้าที่ 15 16 ข้อ 4 กับข้อ 5 นะคะ